อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันจันทร์ที่ 28 นะครับธันวาคม พ.ศ. 2563 ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกับ40 นาทีนะครับ วันนี้ก็ จะเอาไม้มาโละผมจะปีใหม่แล้วผมก็อยากจะได้ตังค์เอาไปใช้จ่ายช่วงปีใหม่นะครับผมจะขายแบบ โละๆไปเลยนะขายเหมาขายถูกไปเลยเพราะว่า จะได้ถ้าลูกค้าก็จะได้มีต้นไม้ใหม่ๆในปีใหม่ในการปลูกเลี้ยงด้วยแล้วก็ ผมก็จะได้เงินมาหมุนต่อเพื่อใช้ในช่วงปีใหม่นะครับเนี่ยต้นเหลืองเพิ่มทรัพย์ต้นเนี้ย ที่ผมเคยลงไว้ 1,500 ขอค่าส่ง200นี่ นะครับนี่เหลืองเพิ่มทรัพย์ตัวนี้นะนี่สวยเลยสวยมากแล้วกิ่งก้านโขดนี่สวยมาก ครับเนี่ยครับ ก็ ต้นนี้ผมขอ เท่าไหร่ดีผมขอค่าส่ง200ใช่ไหมอ่ะต้นเนี้ยผมขอ 1,500 ผมขอ 1,500 เลยนะต้นใหญ่มากในกระถางปี๊บนึงนะผมขอ 1,500 เนี่ยแล้วผมส่งให้ฟรีเลยแล้วกันนี่ผมส่งให้ฟรีค่าส่งก็ต้องมี200แหละเนี่ยผมเท่ากับผมลดให้200เลยนะเนี่ยผมขอ 1,500 ผมส่งให้ฟรีเลย นะหรือใครจะเอาต้นนี้ไปด้วยเนี่ยสองต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ไปด้วยเนี่ยถ้าเอาคู่เนี้ยนี่มัน700ใช่ไหมเนี่ยเอาคู่เนี้ยต้นนั้นต้นเหลืองเพิ่มทรัพย์กับต้นเนี้ยเนี่ยสองต้นเนี้ยผมขอ 2,000 นะ ผมขอ 2,000 นะผมขอแค่ 2,000 เอง ผมขอ 2,000 ผม เท่าไหร่ดีล่ะ ผมส่งให้ฟรีเหมือนกันอ้าวเอาเลยเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยดอกกำลังทยอยมาเนี่ยต้นเนี้ยอยู่ในกระถาง16นิ้วนะ16นิ้วก้นลึกนี่ กับต้นเหลืองเพิ่มทรัพย์ต้นนี้เนี่ย 1,500 เนี่ย ต้นนั้นผมขายต้นเดียวอยู่800ใช่ไหมเนี่ย ต้นนี้ ต้นเหลืองเพิ่มทรัพย์กับต้นเนี้ยสองต้นเนี้ยผมขอแค่ 2,000 ผมส่งให้ฟรีด้วยท่านใดชอบก็ทักทายมา แล้วก็ขาวหิมะตัวนี้ขาวชั้นเดียวขาวหิมะตัวนี้ นะครับนี่ ก็ทิ้งออกดอกมันก็ออกไปแล้วรอบนึงนะมีติดฝักด้วยนะนี่มีติดฝักด้วย มีติดฝักด้วยนะใครชอบก็ทักทายมานี่ดอกรอบใหม่กำลังจะมานะดอกรอบใหม่แทงใบแทงดอกรอบใหม่มีติดฝักนะมีติดฝักติดฝักเต็มเลย ครับเนี่ยมีติดฝักนะก็เป็นไม้ในกระถาง2ปี๊บนะเป็นขาวหิมะนะครับขาวชั้นเดียว ดอกขาวๆสวยๆแหละเนี่ย ใครชอบต้นนี้ก็ เนี่ยต้นเนี้ยผมวันนี้ผมขายโละเลยนะวันนี้เลยนะ ครับ เนี่ยต้นนี้นะใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยพุ่มใหญ่กว่ากระถาง2ปี๊บเนี่ย ผมลดให้1,000ผมขอ 4,000 เนี่ยต้นเนี้ยผมขอ 4,000 ขอค่าส่งผมแค่300นะใครจะเอาต้นนี้ทักทายมาเลยเฉพาะวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะ คือ เลยวันนี้ไปแล้วก็แล้วกันแล้วครับผมจะขาย 5,000 เท่าเดิมขอค่าส่ง400นะอันนี้วันนี้ผมขอ 4,000 ขอค่าส่ง300ท่านใดชอบก็ทักทายมาเนี่ยครับเป็นขาวหิมะนะใครที่เคยดูคลิปเก่าๆต้นเนี้ยก็จะเห็นว่ามันสวยขนาดไหนดอกมันสวยและกิ่งก้านทรงมันสวยนี่ดูโขด ดูโขดอันนี้เป็นรอยแดดเผานะครับเป็นรอยแดดเผาหน่อยนึง ครับนี่ดูโขดมันไม่ได้เป็นไรนะเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่ามันไม่ได้เป็นไรมันเป็นรอยแดดเผาเนี่ยเห็นไหม ผมก็เปิดไว้ เนี่ยมันเป็นรอยแดดเผาก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันแต่ไม่ใช่เป็นรอยแดดเผา นะครับ นี่ครับสวดทรงองค์เอวนี่ใช้ได้เลยนี่ดูกิ่งก้านดูแต่ละกิ่งนี่ใหญ่มาก เนี่ยครับ เสียบ1 2 3 4 5 6เสียบนะครับ เสียบ6เสียบแล้วแต่กิ่งก้านนี่ใหญ่โต ครับก็ขอแค่ 4,000 ขอค่าส่ง300นี่ท่านใด ท่านใหญ่อยากได้ไปเลี้ยงตอนปีใหม่ก็เนี่ยครับเป็นของขวัญเป็นอะไรได้เลยไปทำดอกได้เลยเพราะว่าดอกมันมาแล้วไม้มันพร้อมแล้วครับก็ขอแค่ 4,000 ขอค่าส่ง300แล้วก็ต้นนี้ ผมเคยลงขายไว้ 1,500 ใช่ไหมเนี่ย วันนี้ใครจะเอานี่โขดออกสีทองทองอย่างนี้ด้วยเนี่ยอยู่ในกระถาง1ปี๊บนะโขดสีทองทองอย่างนี้ชัดเจนเลยนะ นี่ครับเป็น ชมพูลีลาตรงนี้เป็นรอยหน่อยนะ ครับต้นนี้ผมก็ขอขาย 1,500 เหมือนกันผมส่งให้ฟรี ค่าส่งก็ต้องมี200ละผมลดให้200แล้วกันเนี่ย ขายกันราคานี้เนี่ย โขดพอโดนแสงเนี่ยพอแสงแดดมาเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้นี่สีจริงเลยนะนี่สีจริงไม่ได้มีเอฟเฟกต์มีใช้แอปใช้อะไรนี่เห็นกันเลยโทรศัพท์ผมทำแอปอะไรไม่ได้หรอกครับเนี่ยป่ะนี่อยู่หลังแดดนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยโขดยังออกสีอย่างนี้เลย โทรศัพท์ผมก็เก่าภาพมันก็เลยแบบบางทีมันดู drop ไปมั่งเนี่ยแต่แสงสีอย่างเงี้ยคืออันนี้จริงๆเลยนี่ครับ เป็นขาเป็นใบด่างลีลานะครับชมพูลีลาดอกสวยเนี่ยครับ ขอ 1,500 ส่งให้ฟรี แล้วก็มีนี่ ชมพูทรัพย์เจริญต้นนี้เนี่ย โขดเต็มกระถางแล้วเนี่ยขึ้นมากิ่งก้านทรงสวย ครับท่านใดชอบต้นนี้ก็ขอ1,000ส่งให้ฟรี อันนี้ก็เหมือนกันนี่ใหญ่เหมือนกัน เนี่ย นี่สูงเป็นเมตรเนี่ย ใครชอบก็มาผมเคยขายเท่าไหร่ 1,500 ใช่ไหมผมส่งให้ฟรีอ่ะต้นนี้เดี๋ยวคุณป้าสถิธรรับไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวต้นนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ย ใครจะเอาต้นนี้เนี่ยผมจะขายไปเท่าไหร่800ใช่ไหม800เนี่ย นี่ใครเอาสองต้นนี้มาเนี่ยอันนี้ก็ใหญ่นี่เป็นเนี่ยครับเป็นตัวนี้ เป็นอะไรนะ ไอ้ผมจำชื่อไม่ได้เนี่ย คาร์เนชั่นหรืออะไรเนี่ยแหละเนี่ยที่เป็นไม่คาร์เนชั่นก็เป็น พะรสเมรีเนี่ยโขดสวยๆเนี่ยอยู่ในกระถาง2ปี๊บก้นตื้นนะ โขดสวยใช้ได้เนี่ยมาแล้ว อ่ะมาแล้วก็ต้นนี้ขาย800กับต้นนี้ สองต้นเนี้ยเนี่ยสองต้นนี้นะสองต้นนี้เลยนี่ อันนี้อยู่ในกระถาง20นิ้วนะเอ้ย2ปี๊บก้นตื้นนะอันนี้อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะ สองต้นเนี้ยผมขอ1,500มา ผมขอ1,500ผมขายโละๆเลยเนี่ยขอ1,500มา ส่งให้ฟรีด้วยอ่ะใครเอาก็ทักทายมานะครับ ชอบก็ทักทายมา แล้วก็มีตอญี่ปุ่นนะตอญี่ปุ่นตรงสูงนี่ สูงมากๆเลยสูง ดูโขดใหญ่นะครับตัวนี้สวย เนี่ยนะครับเนี่ยสูงก็80เซนอ่ะเนี่ย60เซน80เซนเนี่ย สามต้นนี้ก็เคยขายต้นเท่าไหร่ต้นละ500ใช่ไหม สามต้นนี้ผมขอ เท่าไหร่ดีอะขอ1,000อะใครจะเอาเลยมาขอค่าส่งให้ผม200มา เนี่ย3ต้นเนี่ยใหญ่ๆในกระถาง11 นิ้วเนี่ยดูโขดอันนี้โขดก็กำลังจะเบ่งอันนี้โขดก็ใหญ่เนี่ย3ต้นเนี้ยเนี่ยใครชอบแนวนี้ก็เป็นมันมีเนี่ยอันนี้เป็นพญาเพิ่มทรัพย์ อันนี้ก็เป็น อะไรนะ น่าจะเป็นไม่พญาเพิ่มทรัพย์ก็แดงสุขใจ2อันนี้ถ้ามีสีของตอด้วยอันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์เนี่ยครับ3ต้นนี้เนี่ยโขดสวยๆเลยเนี่ยดูกิ่งก้านทรงสูงๆ3ต้นนี้ขอ1,000ขอค่าส่ง200พอ นะครับแล้วก็มีอันนี้ที่ผมเคยลงขายไว้นี่4ต้นนี้นี่ ใหญ่ๆในกระถางครึ่งปี๊บนี่ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3นี่ต้นที่4นี่ขอ 2,000 ไว้ใช่ไหม วันนี้ผมขอ 2,000 เหมือนเดิมแต่ผมส่งให้ฟรีเนี่ยค่าส่งก็ต้องมี200กว่าบาทเนี่ย200 300เนี่ย3 4ต้นเนี้ยผมส่งให้ฟรีเลยขอ 2,000 ตกแล้วต้นละ500เองส่งฟรีต่างหาก ไม่เท่าไหร่อ่ะต้นนี้มานี่ต้นนี้ ที่เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับผมเคยลงขายไว้ 1,500นะอันนี้ก็เป็นระฆังทอง นะครับผมลงขายไว้800ใช่ไหม2ต้นนี้เท่าไหร่800กับ 1,500 2,300อ่ะเนี่ย2ต้นนี้นะครับ2ต้นนี้นะ ผมขอ 2,000 มา ผมขอ 2,000 เนี่ย2ต้นนี้นะ ผมขอ 2,000 ผมส่งให้ฟรีด้วยอ่ะมาผมจะโละแล้วเนี่ยปีใหม่เดี๋ยวผมนับหนึ่งใหม่เลย แล้วก็ระฆังทองต้นนี้มีต้นหนึ่งเนี่ย ระฆังทองต้นนี้เนี่ยกิ่งก้านยาวๆโขดสวยๆเนี่ยไปตัดเสียบได้เลยระฆังทองต้นนี้เนี่ยไม้กิ่งยาวแล้วผมปล่อยขายหมดอ่ะ ตอนแรกผมจะกะไว้เสียบไม่เป็นไรหาเอาใหม่เลย ระฆังทองต้นนี้กับนี่ เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับต้นนี้ กับนี้ผมเคยลงขายไว้1,000นะมันกิ่งก้านทรงมันใหญ่แล้วต้นนี้ผมเคยลงขายไว้800ใช่ไหม อ่ะ2ต้นเนี้ย ผมก็ขอ 1,500เนี่ยโอ้โหกิ่งก้านทรงคุ้มๆเนี่ย 1,500เนี่ย2ต้นนี้ 1,500ผมส่งให้ฟรีด้วย ท่านใดชอบอันไหนก็แคปหน้าจอมาเลยเนี่ยอ่ะเนี่ยแคปหน้าจอได้เลยนี่กลุ่มนี้เนี่ย2ต้นนี้ 1,500ส่งให้ฟรีนี่กลุ่มนี้เนี่ย4ต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆนี่4ต้นนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยกลุ่มนี้นะครับ4ต้นนี้ในกระถางครึ่งปี๊บนะดูทรงเลยดูขวดเลยใหญ่ๆเลย อันนี้ก็เนี่ยเห็นเลยครับก็ 2,000 ส่งให้ฟรี แล้วก็2ต้นนี้เนี่ย แคปหน้าจอมาได้เลยทำไงให้เห็นชัดๆเนี่ย มันมีต้นนี้มาบังเนี่ยอันนี้ไปตัดเสียบ เนี่ยอันนี้อ่ะอันนี้เนี่ยใครจะแคปใครจะเอา2ต้นนี้เนี่ย 2,000 ส่งให้ฟรีด้วยเหมือนกันโอ้เฉพาะต้นนั้นต้นเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยขอ 2,000 ส่งให้ฟรีใหญ่ๆคุ้มๆอ่ะไป แล้วก็มีไม้ มีอะไรอ่ะต้นนี้ก็ตอนนั้นจะขายไว้ 4,000 ใช่ไหมเนี่ยใครเอาวันนี้เนี่ยโอ้รากสวยๆโขดสวยๆนี่ อันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์ข้างหนึ่งเป็นสีของตอข้างหนึ่งนะเนี่ย อันนี้ผมขอ 3,000 ส่งให้ฟรีมาวันนี้วันเดียวส่งเลย 3,000 ส่งให้ฟรีนี่ดูเต็มกระถางหนึ่งปี๊บนะ แล้วโขดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย ในดินมีอีกเยอะนะเนี่ย ผมขอ 3,000 มาส่งให้ฟรีเหมือนกัน เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยแล้วโขดอมสีทองๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับขอ 3,000 ส่งให้ฟรี นะครับแล้วก็มี ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย ไซส์กระถาง11 นิ้วนะต้นที่1นะครับ1 2 3 4 5นะมี5ต้นใช่ไหม5ต้นเนี่ยที่ยังเหลือไซส์11 นิ้วเนี่ยไซส์11 นิ้วเนี่ย1 2 3 4 5 5ต้นเนี้ย นะครับ ใครรับทั้งหมดผมขอ 1,500 อ่ะผมขอ 1,500 เลยมา ผมขอ 1,500 มา5ต้นนี้นะ1 2 3 4 4แล้วก็ไหนต้นนี้5นี่อันนี้เป็น2สีในต้นเดียวด้วยนะนี่ ครับมี2สีในต้นเดียวอยู่ต้นที่1ต้นที่1ก็2สีในต้นเดียว ต้นที่2ก็เป็นไฉไลต้นที่3เป็นแดงอุดมทรัพย์นะใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน ต้นที่3เป็นแดงอุดมทรัพย์นะ ต้นที่4ไหนต้นที่4ตัวไหน ต้นที่4ต้นที่4ต้นนี้ก็เป็นพระรถเมรีเนี่ยอันนี้ก็เป็นพระรถเมรีเนี่ย2กิ่งเอ๊ะอันนี้มีของใครยัง อันนี้มีของใครยังไม่รู้ถ้าเป็นของใครแล้วก็ช่วยกรุณาทักมานะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยต้นที่4นี่นะเป็นพระรถเมรีนะครับ ครับ ต้นที่5ก็เป็นนี่เป็นอะไรนะ เป็นเหลืองไอ้นี่ เหลืองอะไรนะ เอาต้นที่4ผมละไว้ก่อนแล้วกันต้นที่4ผมละไว้ก่อน ต้นที่4ผมละไว้ก่อนผมไม่มั่นใจว่าของใครนะ นี่ มีต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่5ต้นที่5เอาไปต้นหนึ่งไปต้นหนึ่งไป ต้นนี้ไปต้นนี้ไปนี่สองสีในต้นเดียวนี่เป็นแดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่งแล้วเป็นสีอะไรต้นหนึ่งเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลงขายนะเพราะดอกมันเพิ่งมานี่มีต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ต้นที่5แล้วก็ต้นนี้ นี่5ต้นนี้ผมขอ 1,500 ผมส่งให้ฟรีเหมือนกันเนี่ยถูกๆเลยเนี่ยขายใครจะเอา แล้วก็มี5ต้นนี้1เนี่ยที่เป็นตอลีลาที่เคยขายต้นละ500นี่มา นี่ก็เหมือนกัน5ต้นนี้ผมขอ 1,500 เหมือนกันเนี่ย นี่ใครจะเอาวันนี้เลย ครับหลังจากพรุ่งนี้ก็จะประมาณอีกถึงเที่ยงก็ผมจะ ลบคลิปนี้ละเนี่ยครับ1เนี่ยต้นนี้ครับ1 2เป็นตอลีลาต้นใหญ่ๆ3 4แล้วก็5นะครับ5ต้นนี้นะครับก็ขอ 1,500 เหมือนกันส่งให้ฟรีอันนี้ก็เหมือนกัน 1,500 เหมือนกันส่งให้ฟรีนะครับ อ่ะ ต้นนี้ใครจะเอาผมเคยลงขายไว้ 3,000 ครับเป็นหน้าวังนะครับสวยๆเลยกิ่งก้านดีรากธรรมชาติด้วยนะรากธรรมชาติ นี่ ใครชอบทักมาเนี่ยผมเคยลงขายไว้ 3,000 ดูรากเลย นี่ดูโขดสวยๆนี่ผมเคยลงขายไว้ 3,000 นะ วันนี้ใครจะเอาผมขอ 2,500 ผมส่งให้ฟรีเลยเนี่ย กิ่งก้านทรงนี่ไม้มีตำแหน่งกิ่งก้านนี่มีลักษณะเลยแล้วก็แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นี่ใหญ่ๆอยู่ในกระถาง60 เซนนะ ใหญ่ๆโขดใหญ่ๆสูงๆเนี่ยต้นนี้ สวยมากผมเคยขายไว้เท่าไหร่ 5,000 ใช่ไหม วันนี้ผมขอขาย 4,000 ส่งให้ฟรีด้วยต้นนี้ผมขอขาย 2,000 เนี่ยส่งให้ฟรีด้วยใครจะเอาก็เอาเนี่ย เป็นพระรถเมรีนะผมเคยขายไว้ 4,000 ใช่ไหมผมขอ 2,000 เลย วัดกันมาเลยเนี่ย 2,000 ผมส่งให้ฟรีด้วยเนี่ยใครจะเอาก็เอาอันนี้ผมขอ 4,000 เนี่ยผมส่งให้ฟรีเลยใครจะเอาก็มารับไป ครับผม นี่เหลืองราชันต้นนี้เคยลงขายไว้ 2,000 ใช่ไหม เนี่ยใครจะเอานี่ผมขอ 1,500 ส่งให้ฟรีเลย เฉพาะวันนี้ผมขายถูกๆเลยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยผมขอ 1,500 ส่งให้ฟรีเลยไป นี่ผมเคยขาย 3,000 เนี่ยเหลืองเพิ่มทรัพย์ตัวนี้สูงใหญ่สวย ใครชอบก็รับไปเลยครับไม่ต้องคิดมากเลย แล้วก็มี อันไหนอีกผมขายดะเลยเนี่ยใครชอบอันไหนก็นี่ มีอะไรนะชมพูคลาสสิกนะมีระฆังทองนะต้นนี้ระฆังทองต้นนี้ ตัวนี้เป็นอะไรเปล่าวะทำไมมันทิ้งใบจังอ๋อไม่เป็นไรโขดอะไรมันใช้ได้เหมือนกับรากมันมีปัญหาเหมือนมันร้อนนะผมไม่ได้รดน้ำ นะเอาเลยต้นนี้นะครับเป็นชมพูคลาสสิกระฆังทองแล้วก็ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้4ต้นใช่ไหม4ต้นนี้อ่ะมาผมขอ 2,000 ส่งให้ฟรีเลยไป ใครชอบ แล้วก็มีต้นนี้ต้นนี้นะกับแดงอุดมทรัพย์ข้างหลังนี้ เอาอันไหนอีก มีอะไรให้ได้อีกมีอะไรให้ได้อีกต้นนี้ผมเคยขายไว้เท่าไหร่ 1,500 ใช่ไหมกับต้นหลัง ใครชอบนี่นะเนี่ยเป็นแดงอุดมทรัพย์เนี่ยทรงอย่างนี้นะดอกกำลังมาอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผมให้เลย 1,500 มา 1,500 มาเนี่ย 1,500 มาส่งฟรีเหมือนกันอ่ะผมอยากขายละ แล้วก็4ต้นนี้เนี่ย1 2 3ต้นนี้ต่อสูงนะ3 4ก็ 2,000 ส่งให้ฟรีเลยอ่ะไอ้ต้นนี้ก็มา 3,000 ส่งให้ฟรีเลยอ่ะ ผมขายเอ๊ะเท่าไหร่ 1,500 อ่ะ 1,500 ส่งให้ฟรีเลยอ่ะใจกันไปเลยนี่ก็ 1,500 นี่ 1,500 ส่งให้ฟรีเลยอ่ะใครชอบทักมาถอนเลยส่งพรุ่งนี้มะรืนนี้เลยเดี๋ยวเขาจะหยุด นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ใครชอบมา 2,500 ส่งให้ฟรีนี่ก็เหมือนกัน 4,000 ส่งให้ฟรี โน้น 2,000 ส่งให้ฟรีมาเอาเลยใครชอบต้นใหญ่ต้นไหนถามมาเลยครับ ให้ราคาผมขายหมดเนี่ย 4-5,000 ผมขายเลยเนี่ยต้นนี้ใหญ่ๆเลยนี่กระถาง80เนี่ย ใครจะเอาเนี่ย 4,000 ผมขายเลยส่งให้ฟรีด้วย ใครชอบเนี่ยใหญ่ๆนี่กระถาง50 เซนใหญ่ๆเนี่ย หน้าวังใหญ่ๆใครชอบทักมาส่งให้นี่ ใครชอบเนี่ยขาวจันทาต้นใหญ่เต็มกระถาง2 ปี๊บล้นๆนะขาย 5,000 ใช่ไหมวันนี้ 4,000 ส่งให้ฟรีนี่ ยกได้เลยเนี่ยส่งให้ฟรีอ่ะยกเลยโอนตังเลยส่งให้ นะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ขอ1,000ส่งให้ฟรีอ่ะนี่แถมต้นนี้ด้วยอ้าวต้นสูงนี่ด้วยอ้าวนี่แถมต้นนี้ด้วยอ้าว กิ่งสูงๆสวยๆนี่1,000เนี่ยได้2ต้นไปเลยเนี่ยส่งให้ฟรีด้วยอ้าวใครจะเอาทักมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเหลืองกาญจนาเนี่ยขวดใหญ่เต็มกระถาง2ปี๊บเนี่ยผมเคยขายไว้ 4,000 เนี่ยวันนี้ผมขอ 3,000 เลยส่งให้ฟรีเนี่ยใครจะเอารับไป นะครับนี่ ขวดสีทองทองนี่ก็เหมือนกันนี่ผมเคยลงขายไว้ 8,000 วันนี้ ผมขอเลย 6,000 บาท ผมส่งให้ฟรีเลยใครจะรับไปนี่รากสีทองแบบนี้นะนี่ดู เนี่ยครับทองแบบนี้นะไม่ใช่แบบไม่ใช่เขียวๆอมๆแบบนี้นะไม่ใช่นะ ไม่ใช่สีแบบนี้นะไม่ใช่นะไม่ใช่สีแบบนี้นะไม่ใช่นะครับนี่อมเขียวเห็นไหมเขียวนี่ยังไม่ชัดเจนนี่เขียวอยู่แต่อันนี้คือต้นนี้คือแบบนี้ นี่ไม่มีเมคนะครับเห็น นี่ครับดูปลายกิ่งปลายรากใบนี่เห็นไหม เนี่ยครับ กำกับด้วยปุ๋ยสูตร 0060 นะครับก็ใครจะเลี้ยงแนวนี้ก็ มาคุยกันก่อนว่าจะทำแนวเนี้ยจะได้แบบไหนเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้รากก็จะเป็นสีทองทองแบบนี้ต้นก็จะประมาณนี้ มาเนี่ย 6,000 ไปส่งให้ฟรีด้วยไปนี่ใหญ่ๆนี่กระถาง60 เซนนะ60 เซนวงรีเนี่ย นี่เขาหินซ้อนต้นนี้ก็ไป 6,000 ไป นี่ครับกระถาง70 เซนอันนี้นะครับก็ส่งให้ฟรีด้วย นะครับมีหลายต้นอันนี้คุณพี่ประภัยรับไปแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ นะครับนี่ต้นใหญ่ๆมีเยอะนี่ต้นนี้ไม่ติดยังไม่ติดดอกนี่ อันนี้เป็น2สีหรือ3สีในต้นเดียวผมจำไม่ได้ฝั่งหนึ่งเป็นสีหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีหนึ่งแล้วก็มีสีของตอ เนี่ย1,000มาใครจะเอาไปเลย ถอนเลยครับ1,000มา อุ้ยไม่ได้ต้นนี้ <laughs> โหจะมา2ปี๊บนี่มา 1,500 ไปมา 1,500 ไปมาผมส่งให้ฟรีครับ1,000นี่ผมตายเลยค่าตอก็ไม่ได้แล้วนี่ 1,500 เลยไปเนี่ย ใครจะเอาทักมา วันนี้ปล่อยเลยแล้วนี่2ต้นนี้นี่เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน3กับต้นหลังนี่ อันนี้เป็นพญาเพิ่มทรัพย์เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2ใช่อันนี้เวอร์ชัน2นะอันนี้เวอร์ชัน3จำได้ละเนี่ย2ต้นนี้2ต้นนี้นะ ต้นนี้ต้นใหญ่ๆนี่พญาเพิ่มทรัพย์ต้นนี้ด้วยมา ใครชอบมา ใครชอบมาใหญ่ๆนั้นอยู่ในกระถาง2ปีก้นตื้นเนี่ย3ต้นนี้ ผมขอ 1,500 เลย ส่งให้ฟรีด้วยเนี่ยโอ้ขายแบบนี้เนี่ย800เนี่ย800อันนั้นนะผมเคยขายไว้1,000เนี่ย ผมขอ3ต้นเนี้ย 1,500 เลยไม่ต้องคิดมากเลยโอนตังมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับเนี่ยครับ 1,500 ส่งให้ฟรีด้วยมา ใครชอบของใหญ่มานะครับ เนี่ยแล้วก็มีอันนี้รอส่งนะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะถอนเนี่ย ครับเนี่ยนี่ก็เสียบไม้ใหญ่เนี่ยนะครับมันก็เสียบไม้ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยครับเนี่ยมีหลายต้นที่ทยอยเสียบอยู่ข้างหลังบ้านก็เสียบมา ครับใครชอบต้นใหญ่ต้นไหนบอกเลย อยากได้อันเนี้ยให้ราคามาเลยแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ให้เท่าไหร่มา อย่างเงี้ยใหญ่เต็มกระถางเนี่ยกระถาง50 เซนเนี่ยให้เท่าไหร่เนี่ยมา เนี่ย ผมตั้งไว้ 5,000 อ่ะ ให้เท่าไหร่มา สู้ไหวผมให้เลยผมส่งให้ฟรีด้วยอ่ะมาลูกค้ามาใครใจถึงมาเนี่ยเป็นราชินีเพาะเมล็ดนะต้นนี้ต้นนู้นเป็นเพชรหน้าวังนะ อยู่ในกระถาง60นิ้ว60เซนนะนั้นให้เท่าไหร่ว่ามาเลย ผมก็ตั้งไว้เนี่ยต้นละ 5,000 เนี่ย ใครให้ราคาเท่าไหร่มาพูดกันเลยแล้วก็เอาไปเลยครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขายจริงครับขายจริงไม่ได้มาลงแล้วถึงเวลา ราคายังไม่โดนไม่ขอขายไม่ใช่ขายจริงส่งจริงลูกค้าหลายท่านรู้ไม้ใหญ่นี่พอบอกราคาปุ๊บนี่รีบซื้อไปเถอะเพราะมันไปหาที่ไหนราคานี้คือยากละ ครับท่านใดชอบก็ อันนี้เป็นเพชรบ้านนานะนี่เป็นเพชรบ้านนา ต้นนี้ใครให้ราคาดีก็ทักมานี่ครับใบดูใบเป็นตะกั่วเลย ดอกชัดเจนทุกอย่างชัดเจนต้นนี้รากโขดชัดเจน นะครับก็ใครชอบต้นนี้ก็ทักทายมา ตั้งต้นนี้ผมยังไม่ได้ตั้งราคาเพราะว่าใครให้ราคาผมดีผมก็ขาย แล้วก็มีราชินีต้นนี้เนี่ยผมเคยตั้งราคาไว้ 5,000 70 เซนเต็มนะนี่พุ่มใหญ่ๆรากธรรมชาติสีออกทองทองด้วย แล้วก็นี้ก็ราชินีสายคงประทานนะครับเป็นไม้เอียงซ้ายผมเคยตั้งไว้ 5,000 นะใครให้ราคาไหนมาผมถูกใจผมปล่อยเลยผมส่งให้ฟรีด้วยบอกราคามาได้เลยครับเนี่ยอยากได้ของขวัญปีใหม่หรือว่าอยากได้แบบเอาไปปลูกปีใหม่เป็นสิริมงคลกับบ้านท่าน ทักมาเลยครับไม้ผมสมบูรณ์สวย ครับไม่ได้ว่าเป็นแบบโอ้ระดับประกวดแต่ว่าเนี่ยก็ลูกค้าหลายท่านก็เห็นแล้วนะครับก็คือไม้ผมเลี้ยงง่ายตายยากถ้าหากไม่แบบไม่โหดร้ายกับมันจริงๆมันไม่ตาย ถ้าหากไม่รดน้ำจนมันแฉะแบะเป็นเดือนมันก็ไม่เน่าถ้าหากเลี้ยงแบบเนี้ย แบบที่ผมเลี้ยงเนี่ยจะเลี้ยงดีกว่าผมก็ดี ครับแต่ถ้าหากเลี้ยงแย่กว่าผมนี่คงจะไม่มีแล้วแหละเพราะว่าเนี่ยดูดิกี่วันแล้วยังไม่ได้รดน้ำเลย <laughs> ปุ๋ยก็ให้บ้างไม่ให้บ้างใช้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ใช้ปุ๋ยอย่างถูกอย่างที่เห็นนะครับ นั่นแหละครับ อันนั้นผมขายถ้าลูกค้าโลละ50นี่ผมได้กำไรโลละ10 บาทแล้วนะคือปุ๋ยมันไม่ได้ปุ๋ยแพงแต่ใช้ว่าตัวหลักใช้แม่ปุ๋ย คืออะไรที่มันแบบให้ผลได้ดีผมใช้อันนั้นเลยแล้วก็นอกนั้นเป็นธาตุรองก็ใช้ปุ๋ยธรรมดาผสมให้ นะครับท่านใดชอบอันไหนก็ทักทายมาเนี่ย กิ่งตอนราชินีไม้ฟรีฟอร์มนี่ไม้ตัดทดเนี่ยพุ่มเกินกระถาง50 เซนเนี่ยขึ้นกระถางเมตรได้แล้วเนี่ยรากเริ่มไม่ต้องพูดถึงนะเนี่ยดูดิ ใหญ่ไหมเป็นไม้ฟรีฟอร์มนะไม่ได้เข้าลวดเลยดูทรงเนี่ยดูทรงกิ่งก้านแตกละเอียดขนาดนี้เนี่ย ใครชอบอันเนี้ยมา ทักทายมาเลยบ้าง เนี่ย ผมเคยขายไว้ 8,000 อ่ะใครยาวเนี่ยมาผมส่งให้ฟรีเลยใครชอบทักมาผมจ่ายตังค์ผมส่งเลย ครับท่านใดชอบก็ทักทายมา ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับมีไม้ใหญ่เยอะสนใจอันไหนก็ทักทายมาครับเนี่ยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ